จากองค์การบริหารส่วนตำบลกล้วยกว้างได้นะบัดนี้
เอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระวังสากเด้อพี่น้องสากปิวเด้อ เอ้า มาแบบสวยงามอ่อนช้อยนะ
อ้าวเสียงพี่น้องกล้วยกว้างอยู่ใสกล้วยกว้างอยู่ใส
กล้วยกว้างอยู่ใส
เฮ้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 
เอ้า ตอนนี้กำลังยัวกำลังยัว
คือสีแสบเนาะทาตำสมนี่ไหม เฮ้
เอ้า
เฮ้ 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 เฮ้
ทาต่ำส้มตำ
เอาต่อไปรับชมท่าควงสากนะครับ
ขออนุญาต ญาติคกแตกอยู่เด้อ
สากคืออาวุธสำคัญนะครับในการตำส้มตำนะ
ครกก็สำคัญนะ
ครับผม โอ้นะครับควงสากแล้ว เอาลองโยนให้กรรมการรับหน่อยครับแซวเล่น อ้าวเอากล้วยกว้างขอเสียงหน่อยเร็ว
2, 1.
1 1 2 3 4 5 6 โอ้ อย่าบังท่านนายอำเภอค่ะกองเชียร์กองเชียร์ค่ะอย่าบังข้างหน้านะคะ บังท่านนายอำเภอนะคะกองเชียร์ค่ะ
เอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปี
และแล้วหัวก็หลุดไปแล้วหนึ่งชิ้นนะ
สามีเรื่อย มาเถิดฟังเด้ ขอไม่เอง เอาเพียงบทต่อยไปบังเถิดนะมาเต้นหน้า ให้มันเฮฮาชีวิตชีวา
ตอนนี้ผู้ตำส้มตำนะครับกำลังสวมถุงมือนะครับปิดแมสนะครับใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับถูกต้องตามหลักอนามัยนะครับ
มาเต้นหน้าเต้น รวยร่ำรวยกันทุกคน
ขอเสียงกว้างๆหน่อยเร็ว ก่อนจะตำเราต้องสาธิตนะครับ โยนมะละกอทิ้งลงก่อนนะครับ
ใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงแน่ขอเสียงแน่
บ่ได้เรียกเร็วเร็วอย่าง แค่น้องนะ ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อทางแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทา ให้ขอให้สุขใจสักวันเถิดนะ
คอยดูคอยดูคนเสียหยางบานนี่เอาละเด้อ
คอยดู
มีผ้านะครับมี
บาน เอาละเด้อ
ครกกับสาก
ตีลังกา มันมีทางแก้
หมุนโดนเวทีนะ
ยกมันจากเองคอยออกมา
สากครบแล้วต่อไปครกขึ้นบนเวทีนะครับ
มาเด้อผู้สาวมา
โอ้โหทุ่มเทมากนะคะ
ตอนนี้กลิ่นปลาร้าออกแล้วนะครับ รู้เลยนะ
โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้จะใส่มะเขือเทศนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ
ฝักยาวลงไปนะคะ
เอาขอเสียงกล้วยกว้างหน่อยเร็ว
ว้าว อากาศร้อนนะเห็นใจนะคะร้อนร้อนมาก
ครับผม
อากาศมากร้อนมาก
ผู้ใดเที่ยวส่งเสียงหน่อยเลย บ่ได้เรียกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เราหน้า
สู้สู้
เอาเราหน้า เอาเราหน้า
เด้าเด้าเด้า
แค่เราหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยายอย่าให้อย่าดัง
ซ้อมมาดีมากแต่ละทีมนะคะ
เอาเพ ขอเพสุขใจสักวันเถิดนะยังนำลูกพัวตลอดเวลาเพียงแต่ของมันพอละคลายพอละคลายเฮ็ดได้ไหมล่ะ
ต้องยอมใจเขาจริงๆนะ
ไหน
อาจจะเต้นนะยกขาเร็วๆบอกเลยค่ะฮ้อน
มันมีทางแก้ แม่ยังสุด
ครับผม
ค่ะ
ก่อนจากเอ๊ะ
เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจบแล้วนะครับ
ไม่ออกมา สุดพวกเธอนำกันมาเด้อมา โบ
โอ้
เที่ยวนำกันมาเด้อมา
โอ้โอ้โอ้ ถ้าขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วค่ะ
ขอบคุณยังไงตั้งท่าดีๆขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงไป ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะพอแล้วลูก
โอ้ สวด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  ผ่านไปนะคะ
ประชาสัมพันธ์ถึงแต่ละทีมอนุญาตให้ใส่รองเท้าหรือว่าถุงเท้าได้ด้านบนเวทีนะครับเพราะว่าเวทีสนามหญ้าของเรารับแสงแดดแล้วก็สะสมความร้อนอย่างเต็มที่เลยนะโต๊ะนะครับ
แล้วแต่ทีมงานเด้อเพิ่นว่า เต้นกับเมื่อยแล้ว
ต่อไปทีมที่ 4 ตำบลปราศาสตร์นะครับยกโต๊ะขึ้นมาได้เลยนะครับ
ปราสาทอยู่ไสปราสาทอยู่ไส โอ้
<laughs> นำโดยท่านนายกชัยมรนะครับท่าน
ปอ ปลัด
ปลัดจุลีนะครับพัฒนาสิริวงศ์นะครับ
พัฒนาสิริวงศ์ มาเชียร์เองเลย